จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เขาได้จัดพิธีเปิดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ลานวงเวียนลานโพที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรหลังเก่า ตำบลในเมือง อำเภอเมือง นายชาทิพย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร และยกระดับมาตรฐานสู่สากลค่ะ ซึ่งมีแนวทางการพัฒนาและแผนงานที่มุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การตลาดและการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวผ่านช่องทางอันหลากหลายและทั่วถึงค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ได้กล่าวว่าจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองเกษตรกรรมที่สำคัญ โดยมีกล้วยไข่เป็นผลไม้เอกลักษณ์ประจำถิ่น ซึ่งปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ตามประกาศของกรมทรัพย์สินทางปัญญา เนื่องด้วยกล้วยไข่กำแพงเพชรมีความแตกต่างจากกล้วยไข่ที่ปลูกจากแหล่งอื่น เพราะมีรสชาติหวาน เนื้อกล้วยมีสีครีม อมส้ม เนื้อแน่นเปลือกบาง และผลมีขนาดพอเหมาะจึงเป็นที่นิยมที่ได้รับการบริโภคทั้งในและก็ต่างประเทศ ประกอบกับชาวพุทธของจังหวัดกำแพงเพชร นิยมนำกล้วยไข่และกระยาสารทไปถวายพระสงฆ์เนื่องในวันสารทไทย ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์อันทรงคุณค่า จึงนำมาสู่การจัดประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพงเพชร ซึ่งเป็นการเผยแพร่อัตลักษณ์แล้วก็ของดีเมืองกำแพงเพชรให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะไปเข้าร่วมงานไปอุดหนุนสินค้าดีๆของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สามารถไปได้ตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เลยทีเดียวค่ะ